ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook 800 Robux ในราคา 120 บาทเท่านั้น
สุดยอด
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้เกม Islands อีกแล้วนั่นเอง ในวันนี้พี่จะมาทำการอัปเดตของเกมนี้กันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีอัปเดตอีกแล้ว ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็ก่อนที่เราจะไปดูกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เช่นเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ เย่รวดเร็วเช่นเดิม วันนี้เกาะที่เราได้รับเชิญมาก็จะเป็นเกาะของคอกี้นั่นเองเป็นนักปลูกดอกไม้ในตำนาน <laughs> และเขาก็มีบ่อขี้อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะ
ไม่นะพี่
แย่
อย่าบอกว่ามันคือบ่อ
<laughs> เนี่ยละอองขึ้นหอมกุ่นทันทีไป ทีนี้อัปเดตแรก ขอคลิปกัน
อ่า
<laughs> น่ากลัว โอเค อัปเดตแรกเรามาตรงนี้กันเลย นี่คือไอเทมใหม่นะครับ
แบบ
มันชื่อว่า <coughs> Randomizer นั่นเองโหเห็นไหมการทำงานของมัน คือโดยเจ้าเครื่องนี้นะ มันจะเป็นเครื่องที่ใช้ในการแยกไอเทมออกจากกันแบบสุ่มๆไหลมาทางหนึ่งแต่มันแยกออกสองฝั่ง เรานึกสภาพว่าเวลาโอ้ยมันอยู่มันเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างน่ากลัวมากเลย
โอ้เอาเวลา
มันจะไม่สลับนะ มันสุ่ม ซ้ายขวานี่คือมันสุ่มเลย คือมันออกแบบสุ่มนะไม่ได้ออกแบบสลับ
พอแล้วพี่ประมาณ
มันสุ่มเลยจริงๆบางทีมันก็ออกทางเดิมซ้ำๆมันใช้ในการแยกของที่มาจากทางเดียวเยอะๆ แต่เครื่องประมวลผลไม่ทันจนต้องแยกเป็น2เครื่อง ตรงเนี้ยพี่ว่าช่วยได้ เพราะว่าบางทีเครื่องมันก็เผาไม่ทันไง แต่แร่มันดันมาเยอะเกิน เราก็ใช้ทางแยกในการช่วยแยกแร่ออกมาเป็น2ทาง เครื่องได้ไม่ต้องทำงานหนักเนาะ ไม่งั้นไอเทมมันจะหายก่อน โอเค ก็อันนี้เป็นประโยชน์ของเครื่องใหม่นั่นเอง หรือคือเครื่อง Randomizer สามารถสร้างได้ที่โต๊ะคราฟเลยนะจ๊ะ ตามนี้ชื่อเครื่อง Randomizer เห็นไหมใช้ Buffagor Crystal ก็คือไอ้ Buffagor ที่มันเป็นตัวมอนที่มันเป็นเต่าดิน เต่าหินเนี่ย เต่าหินน่ารักน่ารักตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นของแร่จากตัวนั้นนั่นเอง แล้วก็มี steel rod กับ iron steel rod คืออะไร steel rod ก็คือจำแร่ steel ingot ได้ปะมันมาจาก iron ingot ก็คือเราจะต้องเอาแร่ iron เนี่ยที่มันออกจากเสาเนี่ยไปเผา เนี่ยไปเผาแล้วมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยขาวๆอะแร่ iron อะแล้วทีนี้ก็เอาใส่เครื่อง steel mill ออกไป แล้วมันก็จะกลายเป็น steel ingot อย่างนี้ แล้วก็หยิบมาเลย ต่อไปเมื่อเราได้ steel ingot มาแล้วใช่ไหม แล้วก็เอามาใส่ทั่งตีเหล็ก ตีเป็น steel rod ตรงนี้ เว้นแต่ว่าคนที่บ้านขั้นสูงแล้วมีไอ้เครื่องแม่พิมพ์เนี่ย ก็แป๊บเดียวทำได้สบายมาก ตามนั้นนั่นเอง ก็นี้เป็นเครื่องแยกส่วนนะจ๊ะ ปิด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 เห็นไหมแยกออกมาสองฝั่ง วิธีใช้งานมันก็จะประมาณนี้แหละอัปเดตต่อไปกันเลย อัปเดตต่อไปคือเดี๋ยวนี้มันจะมีหลอดเลือด แต่ว่าหลอดเลือดเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตอนที่เขาเป็นฉาก
โอ้อะไรเนี่ย
battle แล้วกันเนาะ <laughs> เรื่องระบบการรดน้ำดอกไม้นี้นะครับ เรื่องระบบการรดน้ำดอกไม้มีการปรับเพิ่มขึ้นมา เมื่อก่อนเขาว่ากันว่า เวลาเราไปรดน้ำดอกไม้ซ้ำอ่ะ มันจะ reset เวลาการเติบโต ซึ่งตอนนี้มันไม่ reset แล้วมันก็ไหลต่อกันมาเรื่อยๆ แล้วก็เอฟเฟกต์การรดน้ำดอกไม้เพิ่มขึ้นด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้เพิ่มเอฟเฟกต์การรดน้ำดอกไม้ด้วย มันจะเป็นน้ำกระจายมากขึ้น <laughs> ทำไมกดยังไงให้เร็วขนาดนั้นเนี่ย
กระจาย
ต่อไปเมื่อเราออกจากเซิร์ฟนะครับ แล้วเรากลับเข้ามา เมื่อก่อนน้ำมันจะหายไป เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ยังอยู่นะ เราออกเซิร์ฟไปน้ำมันก็ยังอยู่ น้ำมันจะไม่หายไปไหน เมื่อก่อนออกเซิร์ฟปั๊บต้องรดน้ำใหม่เลย พอรดน้ำใหม่ก็ต้องมานั่งรอใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้สามารถรดไปได้เลย แต่นั่นแหละมันก็รดได้เพราะต้นนี้มันมีละอองนะ <laughs> มีแอนิเมชันการเก็บดอกไม้ใหม่ด้วย เดี๋ยวพี่เก็บให้ดู ปึ๊บ น่า เมื่อก่อนเก็บปั๊บดอกไม้หายเลย ไม่มีการยื่นมือใดๆ หรือมีก็ไม่รู้ <laughs> พี่ไม่สังเกต แต่เขาบอกว่าในอัปเดตมันมีอย่างนี้มา แล้วก็ crocus กับ daffodil นะครับ สามารถหยิบได้แล้ว เมื่อก่อนอ่ะ การจะหยิบมันอ่ะ เราต้องเอาจอบขุด หรือไม่ก็เอาอะไรขุดก็ได้ เดี๋ยวนี้มันสามารถหยิบได้เลย เป็นดอกไม้ทั่วไป แต่พี่ไม่รู้แผ่นหน้าเขาจะเอาออกหรือเปล่านะ แต่น่าจะไม่มั้งนะ
หนู
เนื้อ
ดูนี่ป้าฉัน
อัปเดตต่อไปใช่ นี่นะครับ อาหารนะ เรื่องของอาหาร อาหารสามารถกดคลิกซ้ายค้างเพื่อกินได้ คือต้องบอกว่าทุกคนว่าก็คลิกซ้ายค้างได้เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ มันคลิกซ้ายค้างแล้วมันกินชิ้นต่อไปต่างหากล่ะ เห็นไหม ไม่ได้ยินเสียงคลิกเมาส์พี่เล็กแล้วใช่ไหมล่ะ กินรวดเร็วทันใจกินอย่างนี้น่าเป็นเด็กอ้วนพอดี โอเค let's go ไป
ทำบักกินคอนได้ เออกินที่ขุด
ไอ้หนูออกไปสกปรกชิว
ดูสิ
ชิว
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ชิว
ของพี่ทำไม่ได้แล้วอ่ะ พุทธพี่ทำไม่ได้ มีแต่เราทำได้
อ่ะหนูอีกตัวหนึ่ง
เป็น เอ๊ะเขาบอกว่า improve fishing mechanic ฮะ หรือว่าการตกปลามันจะมีระบบอะไรไปใหม่เพิ่มขึ้นมามากขึ้น ไหนลองสิ ใช่แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันปลานะครับ ทุกคนจะเห็นปลาเกยตื้น
ไหนปลาเกยตื้น
ปลาตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ
มันตายหรือยัง เดี๋ยวนี้เวลาปลาว่ายน้ำเราเห็นปะหางมันสะบัดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวพี่ลงมาดูใต้น้ำ
หยิบเลยไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมต้องใช้เบ็ดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพอลงมาดูใต้น้ำแล้วปลามันหายอ่ะ เนี่ยเห็นไหมว่าทุกคนเวลาปลาว่ายน้ำมันสะบัดหางด้วย
เนี่ย แต่เป็นปลาน้ำตื้นๆก็ได้อากี้เอานี่ไป
น่ารัก
มัสมั่น
กี้ถ้าเก็บ
นี่
เมื่อกี้พี่
เมื่อเราตกปลานะครับ
นะ
เขาบอกว่าจะปรับระบบตกปลาใหม่
กี้นะเนาะ
อ้าว
ลูกเบ็ดมันไม่ตามแล้วเหรอพี่
จริงอ่ะ
ไม่นะฉันติดเป็นแม่เหล็กเลยพี่หันมามองผมสิ
ใช่ มันไม่ มันเราไม่
ใครขึ้นเป็นสั้น
คือถ้าอยู่บน
<laughs> ดึง
<laughs>
ดึง
พี่หัวทิ่ม ถ้าเราอยู่บนทรายมันจะจม มันจะปักพื้นใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรายังลากเล่นได้อยู่ โจมันก็ตกปลาเหมือนเดิมนี่นะแค่แอนิเมชันปลาเปลี่ยนไปมากินเบ็ดฉันสิจ๊ะ ไม่มันกินในเบ็ดคนนู้น อุ๊ยแต่อย่างน้อยพี่ก็ยังดึง
มีคนปล่อยปลาลงน้ำได้แหละ
โอเคครับสำหรับอัปเดตอันเก่านะที่พี่ไม่ได้บอกก็คือเมื่อก่อนเวลาถือของมันจะเป็นบล็อกเทาๆแต่นี้มันจะเป็นบอกว่าเราถืออะไรอยู่เลยเห็นไหม เป็นเครื่องบอกชัดเจนว่าเราถืออะไรอยู่ นี่ ฉะนั้นนี่เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆจากอดีตรอบก่อนนะจ๊ะ นี่จะได้ดูว่าเราถืออะไรอยู่ด้วยเนาะ โอเคอัปเดตปลาจะหมดแค่นี้แหละไป โอเค
ขยายพันธุ์ได้
สีชมพู
นะ
แต่อัปเดตนี้มันจะวุ่นวายนิดนึงนะจากที่คุณสามารถล่าพิงเกียร์ได้อย่างสบายๆตอนนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยๆ เข้าใจเลย
ทำไมเบ็ดตกปลามันใช้ดึงสลามไม่ได้
ไม่หน่อย
ใช่สลามดอกไม้2สีด้วยมีสีอะไรบ้างนะกี้
สีเหลืองกับสีแดง
และไดเลตอัตรา
โอกาส drop คือ
drop ที่
0.5 น้อยมากๆ
แต่ก็ไม่น่าจะน้อยมากถ้าเราขยันพอไป let's go ไปก่อนต่อไปกันเลยเฮ
โอ้
้
แผ่นสีเหลืองเลย
นี่ไงบัฟฟากอคิตันคือตัวนี้นะครับได้จากตัวนี้เต่าหินตรงนั้นเลยไปต่อเกาะต่อไปกัน
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ตาฟุตมีขาย 50,000เลยนะ
นี่แจกพิซซ่าตามทางมาเลย
โอ้อย่าทำอย่างนี้เลยมันไปยาก Hansel and Gretel มันเป็น
ตามทาง
Hansel and Gretel เวอร์ชันแจกพิซซ่า
วิธีมันเป็นวิธีล่อหนูนะครับล่อ
ใช่และนี่คือ NPC คนไหนนั่นเองนั่นคือ Desert Nomad นี่ดูมาดิ
คนเร่ร่อน
มันเป็นคนเร่ร่อนใช่ไหม Nomad เนี่ย
ไปเขาต้องเอาใจกันไว้บนหัว
มัน ไม่เหมือนคนเร่ร่อนเลย
Sand soft sand หรือทรายนุ่มๆ Sandstone rock นี่มันน่าจะได้ผล ประเด็นคือเขามีคำว่าเลเวล1ข้างล่างด้วยนะ แสดงว่าน่าจะเพิ่มความสัมพันธ์ได้ The Caravan
มันมีคุยมัน
Caravan นี่มันเหมือนกับเป็นกลุ่มนักเดินทางอะกลุ่มนักเดินทางน่าจะมาถึงนี่ในเร็วๆนี้ และมีอะไรหลายสิ่งที่ต้องทำนะ และเขาก็พูดประโยคที่3เหมือนประโยคบอกใบ้ว่าโครงกระดูกนั้นใหญ่มาก skeleton ให้พี่เดาว่ามันอาจจะเป็นบอส skeleton ตัวใหญ่ๆเป็นของกิจกรรมอะไรนะกี้ RB Battle ปะ
อาจจะพี่
อาจจะเป็นของกิจกรรม RB Battle นั่นเอง
อาจจะมา 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ
โอ้โหมีโปรโมท
รอคอยกันได้เลย
พี่ว่าน่าเป็นตีบอสแน่ๆแล้วแหละเพราะว่าการที่เขาตีบอสแม่มดน่ะมันเหมือนเป็นตัวมาลองก่อนเหมือนมาลองระบบการตีบอสอะพี่ว่าก็นี่เป็น NPC ที่เขาบอกใบ้นั่นเองคือถ้าเราคุยซ้ำเขาก็จะพูดเหมือนเดิมเนาะ
มีอยู่แค่ 3 ประโยค
นี่เป็นตัวบอกใบ้ ก็นั่นแหละก็จะเป็นอัปเดตนี้ที่มีเท่านี้แหละนะที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเมื่อก่อนมันมีโครงกระดูกตรงนี้ไหม
แล้ว มีป่ะพูด
ไม่มี
ไม่มีนะ
จำไม่ได้อะ
นี่ไง อันนี้อาจจะเป็นอัปเดตมาใหม่ก็ได้นะโครงกระดูกขาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่คุ้นๆเมื่อก่อนมันไม่มีแต่พี่ไม่ได้มานานเกินไปจบคลิปตรงนี้แล้วกันเวลาโตโอ้ใช่มันมีพูดถึงหลอดเลือดด้วยพี่โดนตีก่อนเฮ้อ
ไม่นะพูดตาย
ทุกคนเห็นไหมครับว่าไอ้หลอดที่อยู่บนไอเทมเนี่ย มันคือเลือดของเรานะ ตอนแรกพี่ก็งงว่าไอ้หลอดแดงๆยาวๆที่อยู่ตรงบนไอเทมคืออะไร มันคือหลอดเลือดเรานั่นเอง จะได้เห็นชัดๆเลยว่าหลอดเลือดเราเป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดพี่ว่าดีๆนะ ควรจะเป็นหลอดสีเขียวก่อนแล้วพอเหลือน้อยก็เป็นหลอดสีแดงไหมมันจะได้ดูง่ายหน่อยว่าเรากำลังจะตายอะไรเงี้ย ใช่ ฉะนั้นถ้าเรากินไอเทม อันนี้ก็จะกลับมาเต็มปึ๊ดนะอะไรประมาณนี้นั่นเอง ก็นี่เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆของอัปเดตนี้เนาะ รวมกับอัปเดตเก่าอีกนิดนึง ก็ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะ ถึกจังเลย ถึกจังเลยถึกจังเลย
ดอกไม้อร่อย
ลุมบุรี
อะไรกันผมไม่สามารถกินพายได้ทั้งที่ผมไม่ได้ติดสารอะไร ผมไม่กินช็อกโกแลตได้หรือเปล่าถ้าผมยังกินช็อกโกแลตได้ผมยังกลายเป็นหนูได้ยำ
แต่พี่ว่าดีอย่างหนึ่งอะต่อให้มันตีลังกา มันก็ยังกลับมาเดินได้เลยเนี่ย